หมอ Google อัพเวลแล้ว Google จะวินิจฉัยโรคได้จริงและแม่นยำ ใครเคยโดนหมอ Google บอกว่าเป็นมะเร็งบ้างไหมคะ แพลวเนี่ยเคยปวดหัวมากๆเลย แล้วก็ไป search Google ค่ะ search ไป search มา อาการเข้าข่ายมะเร็งสมองเฉยเลย รู้นะคะว่ามันไม่จริงแต่ก็แอบเครียดไปหลายวันเลยค่ะ แพลว่าน่าจะหลายคนเลยค่ะ ที่เป็นอะไรเนี่ยก็ search หาหมอ Google ก่อน Google เขาก็รู้นะคะ เขาก็เลยตั้งแผนกของ Health ขึ้นมา เพื่อที่จะพัฒนาทางด้านการแพทย์โดยเฉพาะ จะเห็นว่า Google Health เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่นะคะ แค่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยสแกนไปที่ผิวของเรา ก็สามารถที่จะวิเคราะห์โรคเกี่ยวกับผิวหนังได้เลย เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพัฒนาได้ครอบคลุมในทุกๆด้านแล้วเนี่ย น่าจะช่วยคุณหมอได้เยอะเลย ลองคิดดูว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลห่างไกลเนาะ มีคุณหมอแค่คนเดียวเนี่ย เราสามารถที่จะให้ AI เข้ามาช่วยซักประวัติคนไข้ เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นแหล่งข้อมูลให้กับคุณหมอ จะได้วินิจฉัยโรคได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นค่ะ และบริษัท tech อย่าง Google เนี่ยเขามาทำอะไรเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ ข้อมูลน่าเชื่อถือแค่ไหน เดี๋ยววันนี้พามาสรุปให้ฟังสั้นๆค่ะ Google Health เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแผนกของ Google นะคะ อยู่ภายใต้บริษัท Alphabet อีกที มีพนักงานเนี่ย 500 คนแล้วนะคะ ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะพัฒนาทางด้านการแพทย์โดยเฉพาะเลย เน้นในเรื่องของเทคโนโลยี AI มาช่วยในการวิเคราะห์ แล้วก็จัดการข้อมูลที่มีอยู่อย่างมหาศาลเนี่ยเพื่อที่จะให้แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆ รวมถึงนักวิจัยและคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดายแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นค่ะ อย่างโปรเจกต์ที่เราเห็นชัดๆนะคะ ก็คือ COVID-19 Response ค่ะ ที่มันจะขึ้นอยู่ใต้คลิปนะ เป็นแท็บให้เราเข้าไปอ่านข้อมูลเกี่ยวกับ COVID-19 ได้เลย นอกจากจะพัฒนาให้กับคนทั่วไปอย่างเราได้ใช้แล้วเนี่ย เขาก็ยังมีการพัฒนาสำหรับนักวิจัยแล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขด้วยนะคะ ให้เขาสามารถ search หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดนี้ แล้วก็รับมือกับการระบาดได้มากขึ้นด้วยค่ะ แต่โปรเจกต์ที่น่าสนใจที่เรามาพูดกันในคลิปนี้เนี่ย ก็คือเรื่องของการใช้ AI ค่ะ เข้ามาวินิจฉัยโรค วิธีการใช้ก็ง่ายมาก เรามีแค่สมาร์ทโฟนนะ ก็สามารถใช้ได้เลย ตอนนี้อาจจะจำกัดอยู่แค่โรคผิวหนังเท่านั้นนะคะ ก็แค่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะ สแกนไปที่ผิวของเราตรงที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นผิวเล็บหรือว่าผมนะคะ ถ่ายรูปมา 3 รูป 3 มุมค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยระบบเขาก็จะขึ้นคำถามเข้ามาให้เราตอบค่ะ คล้ายๆกับการที่เราไปซักประวัติที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ว่าเราเป็นมานานแค่ไหนแล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นระบบก็จะเอาไปวิเคราะห์โดยอิงจากฐานข้อมูลที่มีอยู่นะคะ แล้วส่งผลวิเคราะห์กลับมาให้เราไปศึกษาต่อเอง เพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลไว้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อดี ในมุมแพรวมองว่าแค่เรื่องของผิวหนังเนี่ยก็ตอบโจทย์แล้วนะ สมมุติว่าหน้าเราเป็นผื่นหรือว่าเป็นสิวเนี่ยเราจะได้สแกนดูที่บ้านได้เลย แล้วก็เข้าใจว่าผิวของเราเนี่ยมันแพ้อะไรหรือว่าเป็นสิวประเภทไหน แล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอได้อย่างมีข้อมูลมากขึ้น จะได้ยาที่มันตรงกับปัญหาผิวของเรามากขึ้น อีกอย่างเนี่ยถ้าเราทำสำเร็จครอบคลุมทุกด้านเนี่ยแพรมองว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการแพทย์เลย ถ้าถามว่าระบบเอาข้อมูลจากที่ไหนมาวิเคราะห์เชื่อถือได้หรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ได้เอาข้อมูลมาจากโพสต์ตามโซเชียลมีเดียทั่วไปค่ะ Google เนี่ยเขาร่วมมือกันกับองค์กรระดับโลกหลายแห่งเลย อย่างเช่น Ascension นะคะ ระบบสุขภาพชั้นนำของอเมริกา ที่มีสถานให้บริการด้านสุขภาพถึง 2,700 แห่ง รวมถึงองค์กรสุขภาพอื่นๆทั่วโลกเลยค่ะ ซึ่งที่ไทยเองเนี่ยก็มีกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ร่วมมือกันพัฒนา โดยใช้ AI เนี่ยเข้ามาวิเคราะห์ในเรื่องของภาวะเบาหวานขึ้นตาค่ะ และ Google เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาข้อมูลมาเฉยๆนะคะ เขาเอามาพัฒนาเครื่องมือแล้วก็เอาไปวิจัยต่อด้วยค่ะ รวมไปถึงการเข้าซื้อกิจการของ Fitbit ด้วย ซึ่งเขาซื้อมาแค่ตัวอุปกรณ์นะ ไม่ได้ซื้อข้อมูลของผู้ใช้งานมาด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่มีนัยยะสำคัญค่ะ ดังนั้นข้อมูลที่เขาเอามาใช้วิเคราะห์เนี่ยก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือเลย ทีนี้พอเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็ข้อมูลเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่ทาง Google เองเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันนะ ว่าจะไม่มีการขายข้อมูลของผู้ใช้งานให้กับองค์กรอื่นๆแน่นอนค่ะ ถ้าในมุมมองผู้ใช้งานอย่างเราเนี่ยโมเดลนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้น เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องได้ง่ายขึ้นนะคะ เวลาที่เราป่วยเป็นอะไรเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีเวลาไปหาหมอ ไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย ก็สามารถที่จะไปปรึกษาเภสัชหรือว่าไปร้านยาเพื่อรักษาอาการได้ตรงจุดมากขึ้น น่าเสียดายนะคะที่ Google Health เนี่ยน่าจะยังใช้งานในไทยไม่ได้ในเร็วๆนี้ แต่จะใช้งานได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ในระหว่างที่รอนะคะแพรไปเจอมาแอปหนึ่งค่ะ เป็นแอปของคนไทยนะคะ ก็คือ SkinX ค่ะ อันนี้ทำงานคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องคุยกับคุณหมออยู่ อาจจะมีค่ายาค่าหมอบ้างนิดหน่อยยังไงก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะคะ ถ้าในอนาคตเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากขึ้น ภาพของการที่ไปโรงพยาบาลแล้วเจอคนรอคิวแน่นไปหมด หรือการที่บุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นได้ด้วยเทคโนโลยีนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึงการรักษาได้ทันท่วงทีนะคะ เมื่อเราเจอความผิดปกติตั้งแต่ระยะแรกๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่า AI เนี่ยเขาเข้ามาเป็นแค่ผู้ช่วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่แสนฉลาดของคุณหมอเท่านั้น การตัดสินใจในเรื่องของการรักษาเนี่ยก็ยังเป็นของคุณหมอเหมือนเดิมค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวแพรจะรีบมาเล่าให้ฟังค่ะ พูดถึงเรื่องสุขภาพช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องระดาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ The Next ระดาทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีนะคะ สวัสดีค่ะ แน่นอนว่าไม่ได้เอาโพสต์มาจาก ไม่ได้เอามาจากโพสต์เลยเอาไว้ขอไว้ <laughs> เอาไว้ ในมุมแพลมองว่านะคะ เอาไว้เลยเห็นไหม <laughs> ให้ทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับของที่ทุกคนสนุก วันนี้ไปแล้วค่ะ